ตอนนี้บอกแจ็คจะไปไม่รู้จะทันที่ป่าบงเปียงเปล่านะ โอ้โห ดูน้ำตกนี่ดิ ได้มาสัมผัสอากาศเหนืออีกแล้ว <laughs> เกือบล้มแน่ เกือบล้มแน่ เราไปแม่แจ่ม เย็ด อะไรหล่นใส่อะ เย็ด อะไรหล่นใส่อะ นี่ไง ว้าว นี่สายหนึ่งหนึ่งเก้าสองนี่แหละ มืดเลย ช่างเถอะ มามืดๆนี่แหละไม่เป็นไร อัปเดต อัปเดตเส้นทาง อัปเดต อัปเดตเส้นทาง อืม โอ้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  อยากให้ท่านผู้ชมมาขับรถกับเบาแจ็คจังเลยตอนเนี้ย เนี่ยเขาบอกว่าเข้าตรงนี้ได้เนี่ย ค่ะ <laughs> มันแลดูเส้นทางมันเล็กลงเล็กลงอ่ะ โอ้โหชันขนาด ใครเข้ามานะแถวนี้นะน้ำมึงน้ำมันนะจะไปให้ขาดเนอะ ถ้าบ้านนะเข็นตายห้าเลยนะ เราก็เก่งเหมือนกันนะ เออ ขึ้นเขาแหมเหมาะ ขึ้นเขาแหมเหมาะ เอาแล้วบ่เฮ้ย จากหนาวหนาวนี่นะหานี่นะฮ้อนไปหมดอะ โอ้แค่ขี้แค่ต้นนี่นะหายไปหมดอะท่านผู้ชม รถทัวร์รถบัสจะไปดีมาเนอะสู่เขา <laughs> ถนนมันแคบจีอี้นะ สู่เขาจะเลี้ยวมาได้นะ เออ จะไปคิด จะไปคิดตลกเนอะ
ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว
ถ้าชอบคลิปสไตล์แบบบ่าวแจ็คจะไปดีลืมกดติดตามนะครั
ไป
บ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ไบเกอร์ตะลอนไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว
ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังออกจากอ่า กำแพงเพชรนะครับ เพื่อที่จะไป อ่าเชียงใหม่ จะไปป่าบงเปียงนะครับ ยังไงไงตามบ่าวแจ็คไปเนอร์ให้กำลังใจบ่าวแจ็คไปเนอร์โอ้โห ดูถนนดีท่านผู้ชม ชันเหมือนกันนะเนี่ย อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า บ๊ายบาย ในข้ามสะพานมาที่อำเภอจอมทองนะครับ จอมทองนะครับ สะพานหมากหนุ่มเขียดสามัคคี วัดหมื่นพลิก ตอนนี้เราก็ขับมาตรงไปที่ดอยอินทนนท์นะครับ โอ้เข้าซอยเข้าซอย โอเค กินข้าวซอย เอาข้าวซอยครับ
ข้าวซอยอย่างค่ะ
ครับ แล้วก็มีขนมเส้นน้ำเงี้ยวตัวเจ้าของครับเอาด้วย
มีค่ะเอาซอยเนื้อกับซอยไก่
เอาเนื้อครับ อาจจะมืดมืดหน่อยนะครับ อ่า พอดีมาเห็นไอ้ ข้าวซอยกระโล่ง แล้วก็ข้าวซอยอยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยว ตาตามาเหลือบเห็น ก็เลยสั่งสองอย่าง ข้าวซอยครับ
ข้าวซอยอะไรคะ
ข้าวซอยเนื้อครับ แล้วก็ไอ้ขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวนี่เอาแคบหมูไร้มันแก้มไหมคะ
เอาเอาแค่หมูครับ
เอาแคบหมูเนาะมาท่านเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
น้ำดื่มลูกค้ารับเป็นอะไร
เอาโค้กครับ กินทีเดียวเลยสองอย่าง
แคบหมูค่ะ
มาแล้วมาแล้ว ข้าวซอย น้ำเงี้ยว เพราะความอยากเท่านั้น แต่ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า อืม สั่งมาหมดเลย เพราะอยากกิน มาเชียงใหม่ทั้งทีเนาะ อันนี้ก็ข้าวซอยนะครับ อันนี้ข้าวซอย ข้าวซอยมีกรอบเปิ้ลใหญ่ใบใหญ่บอดมีผักเพิก เนาะ นี่ใส่อย่างนี้เลย บ่าวแจ็คชอบอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวก่อน แล้วก็นี่คือน้ำเงี้ยว นะครับ มีน้ำเงี้ยวขนมจีนเงี้ยว แล้วก็มีแคบหมู นี่ สุดยอด มากินด้วยกัน มาใครอยากล้ำ
กินเส้นก่อนใครอยากกินเส้น
ขนมเส้นเปิ้ลลำใบลำง่าวเหมาะ ยินดีต้อนรับ สู่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คจะไปไม่รู้จะทันที่ป่าบงเปียงเปล่านะ วันนี้ถ่ายแบบดิบๆเลย ไม่ได้เล่นมุมเกิงมุมกล้องอะไรเลย ขับรถเหนื่อยด้วยวันนี้ ตอนนี้บ่าวแจ็คขึ้นไปที่ดอยอ่าซาธุ ตรงดอยอินทนนท์นะครับ เพื่อที่จะไปทางแยกซ้าย ทำทำไมเขาไม่ตรวจอ่ะ โอ้โห อากาศเย็นอ่ะ ตอนนี้เวลาห้าโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ โอ้โห ดูน้ำตกนี่ดิ โอ้โห สงสัยคืนนี้บ่าวแจ็คต้องนอนบนดอยอินทนนท์แน่เลยเนี่ย ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว วันนี้เจอเขาเจอดอยทั้งวันเลย โอ้ยอากาศหนาวนะเนี่ย อากาศเย็นเลยนะเนี่ยดูดิแล้วเอาถุงมือแบบอ่า ถุงมือแบบนี้มาด้วยไม่ได้เอาถุงมือเต็มมือมาด้วยอ่ะ ลืม บ้านแม่แอบ โอ้น้ำมาจากนี้ขับรถระวังกันมั่งนะ ระวังถนนลื่นกันเนอะ ดอยอินทนนท์ยี่สิบแปด น้ำตกวชิราธาน เออน้ำตกนี้ก็น่าเที่ยวสวยด้วย เนี่ย หูเออหูดับไปเลยเนี่ย ตอกแตกตอกแตกอยู่นะ โอ้โหน่าพักเว้ย สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห โอ้นี่สวยอ่ะ นาขั้นบันไดตรงนี้ก็สวยเนี่ย โอ้โห นู่น เหมาะขนาด ได้มาสัมผัสอากาศเหนืออีกแล้ว <laughs> เมื่อคืนก็สัมผัสฝนทั้งคืน นี่ไง เราไปอำเภอแม่แจ่ม หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า เกือบล้มแน่ ยิ่งสูงยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวยิ่งหนาวมือนี่เย็นไปหมดเลยเนี่ย เหลือประมาณอ่าสี่สิบกว่านาทีนะครับจะถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ตอนนี้ก็ดูหูยดูด้านข้าง ตรงเหว มีหมอกด้วย ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามสอง สุดยอด <laughs> สัมผัส อากาศหนาว อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ไม่รู้อุณหภูมิอยู่ในกระเป๋าในปี๊บอีก ดอยอินทนนท์สิบกิโล โค้งตรงนี้เหมือนไปที่แม่ฮ่องสอนเลยตรงเนี้ย โอ้ ยางล้อยังโอเคอยู่ยางล้อยังโอเคอยู่ น้ำพุร้อนเทพนม อำเภอแม่แจ่ม อืมอำเภอแม่แจ่มเลี้ยวซ้าย เราไปแม่แจ่มเย็ดอะไรหล่นใส่อ่ะ ไปแม่แจ่มครับ วิอะไรหล่นใส่หนอนเหรอ นี่ไง ว้าว นี่สายหนึ่งหนึ่งเก้าสองนี่แหละ มืดเลย ช่างเถอะ มามืดๆนี่แหละไม่เป็นไรบ่าวแจ็ค <laughs> ลุยอยู่แล้วบ่าวแจ็คลุยอยู่แล้ว แม่แจ่มแม่ฮ่องสอนนะครับ แบตยังหมดแล้วกัน แบตอ่า ถ่ายวิดีโอ โอ้โห เวลานี้สวยมากเลยอ่ะ อู้เย็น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  ว้าว <laughs> ขอยืนหน่อย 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 อำเภอแม่แจ่มนะครับท่านผู้ชม ถนนนี่นะพื้นเนี่ยนะเปียกเลยนะครับ เพราะว่ามันละอองเนาะละอองความเย็นละอองอะไรหมอกอะไรเนี่ยมันก็อยู่ตรงบนถนน ก็ขับรถขับลากันให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ อย่าขับริมสุดนะครับ เพราะริมสุดนี่บางทีมันอาจจะเป็นแบบพวกหญ้าแห้งหรือก็ไอ้ตะคึงตะไคร่ตะไคร่อะ มันเป็นน้ำไอ้ที่มันเองอะไรลื่นๆอ่ะ ตอนนี้หกเย็ดโอ้ยเหี้ยนัวงู ขอโทษเนอะ ตอนนี้แปดโมงหนึ่งนาทีนะครับท่านผู้ชม โอ้ย นี่ ตอนนี้ยังสว่างอยู่เลยเมื่อตะกี้อยู่ในป่า อยู่ในป่ามันก็เลยรู้มืด นี่ บ่าวแจ็คเปิดไฟเต็มพิกัดเลยนะครับ เปิดแม่งทุกดวงเลย <laughs> เข้าไปที่มืดอะ ไม่เป็นไรเปิดเถอะ จะไปถ่ายคลิปไว้ตลอดเลยแหละ เดี๋ยวค่อยมาตัดต่อ อันไหนสวยๆค่อยลงเนาะ เออ เอาคลิปตรงนี้แหละให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ ดูถนนหนทางไปด้วยเนาะ อัปเดต อัปเดตเส้นทางเดือนตุลา เดือนตุลาคม เป็นเดือน เป็นวันเกิดของบ่าวแจ็คไงครับ ยังดีที่ว่ายังมืดขนาดนี้แค่นี้อยู่ ยังไม่มืดแบบตอนตีหนึ่งตีสอง มืดแบบนี้โอเคเลยกำลังบรรยากาศได้ได้ได้ที่เลยอะเนี่ยๆตรงนี้ตรงนี้ใบมือใบไม้ หักศอกฮะ อืม โอ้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  บอกได้เลยนะครับมือเบาใจเย็นมากๆเลยอะ โอ้โหวิวตรงวิวภูเขากำลังสวยกำลังงาม โอ้โห ต้องปิดชิวอ่ะ มันเย็นหน้าเย็นมาก เมื่อตะกี้ก็เปิดชิวพอมันได้ความเย็นสุดๆแล้วมันก็ทำให้หน้าเรา ชา แล้วก็ทำให้เราหนาวจากพัทยา ลุยเดี่ยวมาเที่ยว ดอยอินทนนท์ มาเที่ยวเชียงใหม่ มาเที่ยวป่าบงเปียง โอ้สุดยอด กลัวกล้องมันจะไม่ได้ถ่ายกลัวกล้องมันจะแบตค้างอีก อยากให้ท่านผู้ชมมาขับรถกับเบาแจ็คจังเลยตอนเนี้ย รู้ถึงความสดชื่นรู้ถึงความอิ่มรู้สึกถึงความสุขของมันที่แท้จริงเลยนะครับท่านผู้ชม อยากให้มาสัมผัสช่วงเนี้ยตุลาพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยอากาศมันอือหือสุดๆเลยนะ ตรงเขาตรงอ่า ที่โล่งๆนั่นน่ะหมอก ควัน หมอกฟุ้งเลยนั่นน่ะ ได้มาสัมผัสความเย็นตรงนี้แล้วไอ้ภูทับเบิกทริปนี้หลังจากทริปนี้ไปก็ยังไม่ไปดีมั้งเนี่ยตอนแรกเบาเจ๊วางแผนด้วยนะ อ่าพอจากอ่าเที่ยวนะฮะไอ้ นาปงเปียงเรียบร้อยแล้วก็จะไปภูทับเบิก เนี่ยหนาวแล้วเนี่ย พยายามจะไม่ค่อยใช้เบรกใช้ใช้ไอ้ ให้โซ่มันแบบทำอ่างานหนักนะ ค่อยๆอ่ะแต่มันก็ยังใช้อยู่แหละ เออเพราะว่าถนนมันลื่น นี่ไงป่าบงเปียง นี่ มีป้ายแล้วอ๋อมันเป็นชื่อของมันนี่นาเป็นชื่อป่าบงเปียง น้ำตกแม่ปาน เนี่ยเขาบอกว่าเข้าตรงนี้ได้เนี่ย ใช่ไหมเข้าป่าบงเปียง โอ้ยสะดุ้งหมดรถเครื่องจอดอยู่ตรงนี้ โอ้โห เออโอ้โหอ่ะชันขนาด ชันแต่แต่ระวังระวังกันตัวเนอร์ ค่ะ <laughs> ดูดิ โอ้โห เส้นนี้บ่าวแจ็คยังไม่เคยมานะบ่าวแจ็คเคยมาอีกทางอีกเส้นหนึ่งเมื่อตะเกีย ทำไมเส้นทางมันเล็กลงเล็กลงอ่ะ มันแลดูเส้นทางมันเล็กลงเล็กลงอ่ะ แล้วตรงนี้มี จี พี เอส เปล่าวะ เลือกปิดแล้วปิดเลยปิดแล้วก็ไม่มีสัญญาณเลย ก็ไม่รู้บ่าวแจ็คก็เลยไม่กล้าปิดมือถือ โหอันนี้มันลงเข่าตลอดเลยนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวเวลาขึ้นน่ะ เวลาขึ้นมันจะชันเปล่าวะ โอ้โหชันขนาด เบรกรถหานี้ อันนี้เกียร์สองนะเนี่ย โอ้โห คนทำถนนเนี่ยมาเก่งใบเก่งบอดนี่ โอ้โหไม่อยากจะใช้เบรกสงสารเบรกจังเลยอ่ะ โอ้โหธรรมโมสังโฆเฮเตอร์มันลงอย่างเดียวเลยอ่ะ ลงนี่นะแบบ ลงไปบปอนี่กะ ถนนเล็กน้อยเดียวอันเนาะ ประมาณหกเมตรมั้ง แล้วก็ตั้งข้างนี่ก็เป็นเหวแหม แล้วก็เดี๋ยวตอนขึ้นนะมันจะขึ้นทางนี้เหรอขึ้นทางนี้ก็ชันอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เออใครเข้ามานะแถวนี้นะน้ำมึงน้ำมันนะจะไปให้ขาดเนอะ ถ้าบ้านนะเข็นตายห้าเลยนะ เออ เออเฮ้ยแต่สนุกแต่ยอมรับเลยคือตื่นเต้นคือมันตื่นเต้นอ่ะ มันมันสนุกแล้วก็ตื่นเต้น เราก็เก่งเหมือนกันนะ ห้วยทรายเหลืองอะไรอะน้ำตกอะน้ำตกห้วยทรายเหลือง น้ำตกอยู่ทางขวา แล้วอันนี้อะไรอะ นี่ก็คือลานกางเต็นท์เนี่ย โอ้ยทีนี้ขึ้นโอ้ย สูงขนาด เออขึ้นเขาแหมเหมาะ ขึ้นเขาแหมเหมาะ นั่น ขับรถกันกันจ้าจ้าเนื้อสู่เขา อันนี้ลงหำแล้วฮะ เมื่อตะกี้ขึ้นตอนนี้ลง แต่ถนนมันเป็นอย่างเงี้ย เอาแล้วบ่เฮ้ย จากหนาวๆนี่นะฮานี่นะฮ้อนไปหมด ช้าๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะไม่มีรถคนไหนเข้ามาเร่งเราเราก็ไปแบบช้าๆดีนะที่ได้มาสัมผัสอะ ได้มาสัมผัส ครั้งหนึ่งแหละ แล้วถามว่าจะมาอีกไหมเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหนี่หักศอกหักศอกว่ะ หักศอกงี้เลยอ่ะ โอ้โห ผ่าสวรรค์ก็ผ่าสวรรค์เถอะ เข้าสวรรค์ก็เข้าสวรรค์เถอะอันนี้ก็ดุกว่าอันนี้โหดกว่า มันยาวกว่าลูก อืม โอ้แค่ขี้แค่ต้นนี่นะหายไปหมดอะท่านผู้ชม โอ้มีน้ำตกด้วย เอาแล้วเว้ยถนนเป็นยังไงต่อเนี่ย โอ้ หาเปิด หาเปิดชิลดีกว่า โอ้โห พูดถึงมันก็ไก่อะละเนอะ พูดถึงมันก็ไก่อะละเหมือนกันเนอะ นะข้างนอกท้องฟ้ายังสว่างอยู่นะแต่ตรงนี้มันมืดแล้วอะ นั่นไงเห็นเห็นเห็นจุดแดงแล้วนะจุดหมายปลายทางของเบาแจ๊กอะ นั่นแหละ รถทัวร์รถบัสจะไปดีมาเนอะสู่เขา <laughs> ถนนมันแคบจีอี้นะสู่เขาจะเลี้ยวมาได้นะ เออจะไปคิดจะไปคิดตลกเนอะ ก็หายใจเพราะบ่ทั่วท้องลูก เป็นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราเพิ่งมาครั้งแรกไงท่านผู้ชมแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าหน้าตาถนนอ่า ข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเราจะเจออะไรอันนี้คือเบาแจ็คมาแล้วเบาแจ็คลุ้นเลยนะลุ้นอย่างเดียวลุ้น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 ว่าไอ้ข้างหน้าถนนมันจะเป็นยังไง มันก็ลุ้นนั่นแหละ โอ้โห วันนี้วันธรรมดานะท่านผู้ชม โอ้ย หา มาได้จะไดเนี่ย <laughs> ใครเข้าไปบอกคิง <laughs> ว่ามาเนอมาเนอเนี่ย พอมาแล้วนะโอ้โหสุดๆเลยนะเนี่ย มาเจย่อยนะ เออ นะเดี๋ยวหักโค้งตรงนั้นแหม หาครับตรงกลางๆนี่แหละฮะถึงบักครับหิม เดี๋ยวครับหิมมารถพะเลิดมาแหม ซวยเลยนะเนี่ย ตะคริวจะไปดีกินมือกินตีนฮะเนอะ เออ เพราะว่ามีเวลาหันซ้ายหันขวา หาพอแต่ตั้งหน้าตั้งเดียวเนาะ แม้กระทั่งกระจกข้างอ่ะยังบ่ค่อยได้พอเลยอ่ะ <laughs> ว่ามีกาแฟตัวรู้เนี่ย โอ้นี่ขึ้นเลี้ยวขวา หักขวามันขึ้นเขาเปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อน อ๋อ เฮ้ย โอ้โห อันนี้มันขึ้นมาทำไมข้างบนเนี่ย มันพาเรามาข้างบนนี่เลย โอ้โห เนี่ย นาขั้นบันไดเนี่ย โอ้โหเอออันนี้มันบังเหรอ โอ้โห สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวดูก่อนนะ อัดอยู่เปล่าวะ โอ้ ข้างในไปได้อยู่นี่ ยินดีต้อนรับ โอ้โห
ร้อยหนึ่ง ที่ออกก็เป็นเงินเกียร์ ได้ ไม่
นี่โอ้โหตรงข้างในนี่ถ้าบ่าวแจ็คมานี่บ่าวแจ็คจะตก ไปสักทีจะเลี้ยวขึ้นมาไม่ได้สิใช่ไหม นี่ครับระเบียงนานะครับ บ่าวแจ็คเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยไม่รู้จะ หาห้องพักตรงไหน ระเบียงนาก็อยู่ฝั่งนู้นเขาบอกนะ ฝั่งนี้ก็อีกทางหนึ่ง เออเออเออว่ะ นี่สวย อ๋อ คนละเจ็ดร้อย คนละเจ็ดร้อยหัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ นี่แหละมาแล้วบ่าวแจ็คมาเหยียบแล้วเนอะ ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็ได้ห้องแล้วนะครับพอดีอ่า ร้านค้าร้านค้าร้านนี้เขาเอ่อเอาช่วยพอดีเขามีห้องอยู่ห้องหนึ่งเนาะบ่าวแจ็คไปดูที่อื่นทั่วๆแล้วมันเต็มเต็มหมดเลยแล้วก็มีที่กางเต็นท์ อ่าริมนานั่นแหละพอดีมันมืดแล้วบ่าวแจ็คก็เลยไม่ กล้ากางเนาะบ่าวแจ็คก็เลย ได้อยู่ติดถนนเนี่ยเราตอนเช้ามานะเราก็ไปทุ่งนาตรงนี้เองเนี่ยเนี่ยข้ามถนนไปนิดเดียวเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินข้ามตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวดูพาดูห้องนะครับ นี่ พาดูห้อง นี่อยู่คนเดียว แต่มันไม่มีไฟให้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่ ก็โอเคนะมันเป็นห้อง ห้องเต็นท์ห้องอะไรนี่ก็โอเคอยู่ นี่เขาไม่มีไฟเนี่ยครับเนี่ยต้องเปิดอย่างนี้ให้เลย เนี่ย <laughs> โอเคเอาหลบฝนหลบฝนหลบยุงหลบอา วันเดียวคืนเดียวเราก็จอดตรงนี้นี่แบบแถวนี้ธรรมชาติธรรมชาติเห็นไหม ธรรมชาติดี โอเค เนี่ยนี่ก็นี่ถนนเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะบ่าวแจ็คก็จะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ โอเคนะครับไบเกอร์ตลอดไปทั่วยังไงแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องไบเกอร์ตลอดไปทั่วด้วยนะครับ